นี่คือรถ Polestar 1 Hero จากภาค Heat นะครับผม รถที่ทุกท่านซื้อได้ในราคา 199 บาท ไอสัตว์
ทำคลิปอยู่หรือเปล่า
รถฟรีก็ไม่ฟรีเสือกให้เสียตังค์199 ไอสัตว์ <laughs> อยากจะด่า EA มากเลย แม่ง ด่าไปก็แม่งฟังไม่ออกอยู่ดี ใช่ไหมคุณเบน
ทำคลิปอยู่หรือเปล่าจาน
ก็ใช่ครับ
ด่า EA ด่าไปแม่งก็
เบนซินนะเบนซิน
EA บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่สนใจ
ซิน
ไม่รู้ไม่รู้เซิร์ฟบ้านนอกเซิร์ฟบ้านนอก ใช่ดิ เราอยู่เซิร์ฟเอเชีย อยู่พวกเอเชียเซิร์ฟบ้านนอก EA ไม่สนใจ จริงๆ วันนี้ผมจะมารีวิวไอ้รถคันนี้เฉยๆ199 ที่ทุกคนซื้อได้ เป็นรถ DLC
รถไฟฟ้าเข้ามาเหรอ
รถไฟฟ้าเข้ามาครับแรงเลยครับ
รถไฟฟ้า รถฟรี แต่อีนี่เสียตังค์ 199 ทั้งๆที่มาจากภาคเก่า
รถฟรี
EA แม่งหน้าเงินอ่ะหน้าเงินมากๆเลยอ่ะ
แต่เราก็เล่น
ใช่ <laughs> เบนว่าไง
แต่แล้วก็ไม่เล่น
คิดยังไงอ่ะ
ยาวยาว
ลดราคา150 บาทจะสู้รถรถตุกเกลือ <laughs> แตกความ กำลังจะท้าเบนบอกว่ารถ150จะสู้รถ199ได้เปล่า
ไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยสู้ได้แล้ว
ใช่ อย่างนั้นเราสู้ได้แล้ว <laughs> เรียบร้อย
นี่สู้ได้
ผมว่าเราย้ายประเทศไปเอเชียดีกว่า
สู้ได้
นี่คือเซิร์ฟประเทศไทยนะครับคุณผู้ชม ดูชื่อก็น่าจะรู้แล้ว พงษ์ธนัทเนี่ย ใครก็ไม่รู้ อยู่ในเซิร์ฟ เฮ้ย นี่มันเซิร์ฟไทย <laughs> เซิร์ฟอนาถอีกแล้ว เซิร์ฟบ้านนอก เซิร์ฟโง่ๆ เซิร์ฟ ควายควาย นะฮะ
เออ
เซิร์ฟที่ EA เขาบอกว่า มึงมันก็แค่ลูกเมียน้อย <laughs> มึงก็แค่ลูกเมียน้อยอะนะ เขาไม่สนใจหรอก
โอ้โหตาแรกในรอบหลายล้านวัน
ลดราคา 199 คุณกำตัง 200 ทอนบาทหนึ่งก็ซื้อได้ละ
ทำเป็นแต่อีโว
ว้าทรงผมโคตรเฟี้ยว โอ้ยพลาด
ก็ปวด
ที่หนึ่ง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  อ้อย คว่ำ <laughs>
เดี๋ยวเหรอ
โอ้ คว่ำได้ไง ลบลบเอ้ย ไม่ได้ที่หนึ่งก็เอาที่สามก็ได้วะ <laughs> มักน้อยมักน้อย
ใช่อย่าโลภเยอะอย่าโลภเยอะ
ที่สามก็ได้
โดโต้ทู
ที่สาม ไม่
ที่หนึ่งไปเลย
สวยเราอยากได้ที่หนึ่งไม่ เราอยากได้ที่หนึ่ง
หมดทุกกาก
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยเห็นนะ
เต็มเต็มเลย เฮ้ย
โอ้ยใครบินมา ตำรวจบิน
รถตำรวจ โอ้ยยกนิ้วให้เลย ยกนิ้วกลาง
รู้แล้ว
<laughs> ขับมาดีๆฮะตอนนี้ยังไม่ชนอะไรเลย clean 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 มีตำรวจเราก็ไม่หวั่น ที่สามอีกแล้ว ที่สามอีกแล้ว <laughs>
โหลอีกแล้ว
ที่สามอีกแล้ว
เจอรถวิ่ง500แล้ว
หลบครับหลบหลบทุกอย่าง หลบทุกอย่างหลบทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ชนอะไรทั้งนั้นเราจะไปแบบ clean clean ทำคลิปเราต้องแบบเป็นผู้ดีนิดนึง
ตาแรกในรอบปีของ
ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมโอ้ยไอ้ตำรวจแม่งเอ้ยไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ย clean clean น่ะต้อง clean clean แล้ว ใครชนผมอีกแก
ตำรวจตำรวจ
อ๋อตำรวจ
ตำรวจปลอมเปล่า
คุย <laughs> คุย ตำรวจ โอ้ย
แดงแล้วเอือ
จะพูดอะไรดีวะเนี่ย พูดอะไรไม่ออกแล้ว
ดูอะไรไม่ออก
<laughs> ปวดหัวเลย โอ้ยไอ้สัส
รถพังอ่ะรถพัง หน้ามืด
ไม่ไหวแล้วนะ
เอือ
เรียบร้อย คุณเบ้
เย้แก้แค้นสำเร็จแล้ว
บ้านะผมโดนจับเหรอ
<chuckles>
ใช่ผมโดนจับ
แก้แค้นในรอบ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา
โอ้เขาต้อง ไม่แค้นกันดี
<giggles>
แค้นผมทำไมผมผิดอะไร
มีคนในที่สุดก็มีคนนั่งเบาะหลังแล้ว อยากรู้อาการนั่งเบาะหลังเป็นไงครับ
เจ็บจี๊ดฮะ
เจ็บจี๊ด
เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดนี่คือแบบไม่ได้โดนตำรวจทำด้วยนะ
เฮ้ยตำรวจผมเห็น
โดนพวก
อืม
อยู่ ผมเห็นอยู่
ฮะ
ตำรวจแบบไหนอะคันสีแดงๆยี่ห้อปอร์เช่
ตำรวจเอาตำรวจ
จากสนามที่แล้วที่เราโดนบุคคลไร้นิรนามคันสีแดงๆ ขับยี่ห้อปอร์เช
อ๋อปอ ตำรวจนะตำรวจ
่ ตำรวจ
ปอตำรวจนะ
ตำรวจก็เฮียแล้ว
ไม่กดผิด ไม่ฟังกดผิดอ่ะออกออกออกได้ป่ะ
ปอตำรวจนะ
กดแล้วกดแล้ว
โอ้ยกดไปกดโดนนี้สิอ่ะ
อะไรของฟาร์มวะ
น่าเบื่อว่ะน่าเบื่อว่ะเฮ้ย
รอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
จะได้เล่นไหม
รอบหนึ่ง
จะได้เล่นไหมเนี่ย
อะไร
มันอีสี่รอบหนึ่ง
จะกดอีกเหรอ พี่ให้ควยเลยนะ <laughs> ถ้ากดอีกรอบหนึ่งพี่ให้ควยเลยนะบอกก่อน มีคนแค้นผมแน่ๆ
ดูไม่ได้
หืม
นั่นแหละคนที่ฮื้อนั่นแหละ
เฉยอ่ะมีคนเฮือ
คนที่ฮื้อนั่นแหละ แค้นผมแน่ๆอย่ากันนั้นอย่าทำผมเลยอ๋อ
โอ้
เอ้ย
เอ้ย ขับคลีนครับขับคลีน
ทำไมอ่ะ ไม่เห็น
เฮ้ยจะโหจะโหจะโห ตกใจ
ตาย
เอ้ยพอสตาร์วันแรงนะครับ
ตามผิดคัน
คนมีตังค์เท่านั้นที่จะซื้อได้ เพราะแม่งใช้เงินจริง
จบแล้ว
วิ่งน่ากลัว น่ากลัวสัสๆ ถ้าโดนผมอะไร ผมงอนจริงด้วย ถ้าผมแตะผมงอนเลย งอนเหมือนในตัวละครอนิเมะ
รถมันปอดโถ่เอ้ย
เชื่อ
โปรตารถ
เอ้ยคันข้างหน้าหลบดิ หลบดิหลบดิ
หลบนี้หลบนี้ จบแล้ว
ทำร้ายคนอื่นอย่างนี้แหละกำตามสนอง <laughs>
จบแล้วโดนชนตูด ไม่นะจะโหลดไม่ได้ฮะ โอ้ตำรวจ
แล้วเด็กใหม่ เฮ้ยเรียวตกเขาโอ้เอาตกเขาอ่ะเอา
เอาไม่ก็ตกเขา
ตกเขา
ทำไมนายต้องมาอยู่ในซีนเราด้วยครับฟาร์ม
ชื่อเขาเลย
อยากออกกล้องก็ไม่บอก <laughs> โอ้ย
โอ้
ความ
โอ้
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแดงแล้วแดงแล้ว
สวย
โอ้ยเวรตำรวจ
ไม่นะมีคนโดนจับไปแล้ว
เฮ้ยมีคนจับใครโดนจับอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ผม
ตายห่าแล้ว เฮ้ยบางมีคนโดนจับบ่อย
จงไม่ใช่ผมเอ้ย อุ้ย เกือบไม่รอด <laughs> รอด
เห็นชาร์จไปหน่อยได้ไหม
เอบอก ไม่รู้ไม่เห็นเซิร์ฟมึง
เอ้าไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้รับการตอบรับ
ไอ้เบรเนี่ย
ใช่เอเวนเอ้ยเชี่ยอะไรครับเนี่ย
กดรถไม่ทัน
<laughs>
กดรถไม่ทันดูฟาร์มรถมาดิ
จบแล้ว
ไปแล
ลบนะค้รับ
วโอ้ยชนตูดอีกแล้วครับ ไม่นะอย่าชนผมเดี๋ยวผมตาย
ใคร ใครเนี่ยคันแดงๆข้างหลังนี่
เฮ้ยได้ที่3อีกแล้วสินะ
หลังอีกแล้ว
อีกแล้วสินะที่ฉันได้ที่3น่ะ ตาที่แล้วฉันก็ได้ที่3น่ะ
อาทิตย์แล้วก็สาม
บ้าบอ ผมจะเอาที่1มาให้ได้ ไม่ว่าทางใดก็ตามสำหรับสนามนี้ เข้าไปเลย
ได้อยู่เลยที่สอง
ตำรวจบังหน้าพอดีเลย
สุดท้าย อยู่ที่4 เฮียอะไรวะเนี่ย
จบแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าจะเอาที่1มาให้ได้ อยู่ที่4 โอ้โหตำรวจเหี้ย โอ้โห
เออจบแล้ว
โอ้โหแดงแล้ว อย่าทำหนูเลยหนูไม่มีพิษมีภัยนะ อย่าทำอย่าคุณตำรวจเอ้ยแม่งมาแล้ว เฮ้ยกูจะตายแล้ว ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกแล้วเนี่ย ไม่
โทรศัพท์ซ้ำรอย
ไม่ ไม่ ไม่เอ้ยโอ้โห หนีก่อนหนีก่อน
ได้เวลาฮีโร่
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่แตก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 เฮ้ยเฮ้ยจะโดนจับจะโดนจับไม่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  จะเข้าเส้นชัยเอ้าไม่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  ไม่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 
เรียบร้อย
มีคนแตก
เรียบร้อย
ข่วย
มีคนได้ล่างหลังรถอ่ะ
เฮ้ยวันนี้คุณนี่แฮตเอ้ย ยังไม่แฮตทริกนี่หว่าเดี๋ยวอีกสักรางหนึ่งค่อยแฮตทริก
แม่ง ลดราคา199ไม่ได้เรื่อง
จบแล้ว
เลิกใช้ใช่ไหม
ใช่เลิกใช้ ไม่เล่นแล้ว งอน แม่ง ชนะไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่ได้ศึกได้ที่สี่ งอน
ได้นั่งหลังเบาะ
เชอะ ไม่เล่นแล้ว